เหมือนคลิปรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ คลิปนี้ก็เช่นกันครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Last Stand ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ High Class Tanker และ Shadow Tanker นั่นเองนะครับ อยากเทพแบบไม่ต้องฟาร์มเอง ใช้บริการร้าน EZCRY Store สิ มีทั้ง ไอ ดี สุดคุ้ม และบริการฟาร์มราคาแจ่ม มาเริ่มเลยแล้วกันนะฮะ ตัวด้านซ้ายนะครับจะมีชื่อว่า High Class Tanker นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากตู้แบนเนอร์เลยนะ มีทั้งแบนเนอร์หนึ่งและแบนเนอร์สองนะครับ ก็รอมันเข้าตู้แล้วกัน ที่มันอยู่ทั้งสองแบนเนอร์เนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวละครในระดับ Mythic นั่นเองนะครับคุณผู้ชม หน้าตาประมาณนี้นะคุณผู้ชม ถ้ามันเข้าตู้ไปสุ่มได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ตัวด้านขวานะครับ ตัวนี้จะมีชื่อว่า Shadow Tanker นั่นเอง น่าจะเดากันออกนะฮะ ว่ามันคือร่าง Evo จาก High Class Tanker นั่นเองนะครับ ว่าแต่ Evo ยังไง เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันวิธีการ Evo นี่ครับวิธีการ Evo กดดูตรงนี้ได้เลยนะฮะ เราจะต้องใช้ตัวนี้ High Class Tanker ระดับ Mythic นะครับ สองตัวละคร ใช้ Common Spirit Shard พวกเอ่อพวก shard นะครับ เราสามารถหาได้จากประตูและ Challenge นั่นเองนะครับคุณผู้ชม หรือว่าจะแลกเอาก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะ ก็จะต้องใช้ Common ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ Legendary สี่ Rare สิบ และ Epic แปด นะครับ ส่วน Shadow Essence ส่วนก้อนสีดำๆอันนี้นะครับ เรียกว่า Shadow Essence นะครับ สามารถซื้อได้จาก Raid Shop นะครับ ตรงนี้นี่เลยนะครับ Raid Shop มาดูที่ rate ได้เลย เราจะต้องใช้เหรียญ raid ในการซื้อนะคุณผู้ชม ซึ่ง หนึ่งอัน สี่สิบห้า เหรียญ raid มันใช้สามอันนะครับ ก็ไปคูณเอาเองแล้วกันนะคุณผู้ชม เมื่อเรา Evo ไปแล้วนะครับ ก็จะได้มาเป็นตัวนี้ในระดับ Celestial นั่นเองนะคุณผู้ชม ตัวที่ผมจะนำมารีวิวนะครับ เป็น High Class Tanker ตัว Mythic นะ เลเวลหนึ่ง ไม่มี buff ตัวเปล่าๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ในร่าง Shadow Tanker เนี่ย จะเป็นเลเวลเจ็ดสิบนะครับ เพราะว่าผมไปอัพเวลมาตอนไลฟ์สดนะครับ ผมเริ่มวางตัวแรกเลยแล้วกันนะฮะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เป็น High Class Tanker นะคุณผู้ชม ร่างก่อน Evo นั่นเอง เราจะต้องใช้เงินในการวาง สี่ร้อยห้าสิบ ถือว่าถูกอยู่นะ เพราะว่าเงินเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ห้าร้อย ถ้ายังไม่เข้ากลุ่ม แต่ถ้าเข้ากลุ่ม หกร้อยนะนะ ก็ถือว่าถูกอยู่นะฮะ สี่ร้อยห้าสิบ เอง วางเลยครับ ระดับ Mythic Level หนึ่ง การโจมตีเป็นแบบนี้ นี่เลยครับ มาให้ดูชัดๆนะฮะ เป็นการพุ่งไปทุบพื้น นี่เลย บัม โอ้โห slow จัดๆนะคุณผู้ชม ถือว่าทุบช้ามาก มันดูแน่นมากเลยนะฮะ เสียงเอฟเฟกต์ skill ใช้ได้ครับ มาดูโมเดล โมเดลประมาณนี้ <laughs> โมเดลประมาณนี้นะครับทุกคน นี่เลย ก็เหมือนในเมะเลยนะฮะ แค่ไม่มีหน้าตาเฉยๆ ตามนี้ เท่มากเลยนะเนี่ยโอเคมาดูซิเรื่องค่าสถานะต่างๆตัวนี้นะครับวางปุ๊บตีไฮบริดเลยคุณผู้ชมเฮ้ยมันดีขนาดนี้เลยเหรอ ตีไฮบริดเป็นลาย เอ โอ อี แบบนี้นะครับ ไฮบริดลายแบบนี้นะ เอ โอ อี ด้วยนะคุณผู้ชมใช้ได้เลยนะซึ่งตัวนี้ครับมีสถานะพิเศษด้วยนั่นก็คือกระดูกหักนั่นเองนะคุณผู้ชมข้อมูลกระดูกหักเดี๋ยวพี่จะขึ้นบนจอแล้วกันขี้เกียจอ่านเพราะว่าจำไม่ได้นะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะอัปเกรดได้เจ็ดขั้นนะครับอันนี้คือเลเวลหนึ่ง damage เริ่มต้น เก้าพัน เลยนะคุณผู้ชมเกือบ หนึ่งหมื่น ระยะยี่สิบนะครับถือว่าวงค่อนข้างแคบแต่ก็ปกติครับที่วงมันจะยี่สิบประมาณนี้นะฮะแล้วก็ เอส พี เอ นะครับเจ็ดวิตีช้าตีช้าเลยนะครับแต่ตีแรงมาก อ่าฮะอัปเกรดขั้นหนึ่งนะครับ damage เด้งมาเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับระยะยี่สิบ เอส พี เอ เจ็ดวินะครับอัปเกรดขั้นสองครับทุกคนขั้นสอง damage สองหมื่นสองพัน ครับระยะ ยี่สิบสองจุดห้า นะฮะ เอส พี เอ เจ็ดวิเท่าเดิมตีช้าเหมือนเดิมในอัปเกรดขั้นสามนะครับจะมี skill นี้อ่านยังไงไม่รู้แต่ว่ามีคำว่า scream นะฮะ
Brute Scream.
โอเคอัปเกรดขั้นสามครับ skill เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีก็เปลี่ยนครับทุกคนเป็น Full เอ โอ อี Hybrid นะครับกระดูกหักด้วยโอ้โหแกก็ขี้โกงเกิน นี่ครับเป็นการคำรามยั่วยุแบบนี้นะคุณผู้ชมน่าจะเป็น skill provoke นะฮะ เป็น skill ยั่วยุนั่นเองนะครับนี่โหคำรามแล้วมอนหายหมดอะ เท่จัดคุณผู้ชมดูดิมอนบินตายหรือเปล่าไม่น่าเหลือนะครับมันตีไฮบริดนี่เนาะ ในขั้นนี้นะครับ damage อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะระยะยี่สิบแปดนะครับ เอส พี เอ หกวิตีเร็วขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะอัปเกรดสี่ครับ damage เป็น สี่หมื่นสี่พัน ระยะ สามสิบสองจุดห้า เอส พี เอ หกวินะครับตีแรงขึ้นเรื่อยๆครับแต่ เอส พี เอ ไม่ลดเลยนะ แต่ว่ามันเป็น Full เอ โอ อี ครับยังไงก็ดีระยะก็กว้างอยู่นะอัปเกรดห้าครับคุณผู้ชม damage อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน ระยะ สามสิบสองจุดห้า เอส พี เอ หกวินะครับ อัปเกรดขั้นแปดนะครับจะมี skill ที่ชื่อว่า Rupture Impact นะครับดูสิเป็นยังไงเอ่ยนี่ครับการโจมตีโอ้เฮ้ย เฮ้ยจอสั่นจอสั่นเลยโอ้ my god เนี่ยนะโอ้โห จอสั่นเลยนะคุณผู้ชมเป็นการพุ่งไปแล้วทุบพื้นเหมือนมีก้อนลาวาออกมานะครับบรึม เฮ้ยเท่นะเนี่ยแต่ตีไม่โดนตัวนี้เพราะว่าวงการโจมตีรูปแบบการโจมตีค่อนข้างที่จะเป็นทรงกรวยแคบมากๆเลยนะแต่ว่ายังตีเป็นไฮบริดและกระดูกหักเหมือนเดิมนะครับ damage อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับระยะ สามสิบสองจุดห้า เอส พี เอ หกวิอัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับ damage เจ็ดหมื่นสี่พัน ระยะ สามสิบห้า เอส พี เอ หกวิว่าแต่มันจะวางได้กี่ตัวครับมาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมผมวางไปแล้วนะหนึ่งตัวสี่ตัว ห้าตัวเลยเหรอโอ้วางได้ห้าตัวเลยนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ โอ้โหวางได้เยอะจัด ห้าตัวใน mythic เอาจริงผมบอกแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ buff Overlord มากๆเลยนะครับ ไม่ก็ buff กริส buff เอ่อออซิงก็ยังเหมาะชีนิงามิก็เหมาะนะครับ เล่นได้หมดเลยครับคุณผู้ชมดีมากๆเลยนะฮะ เหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ ในร่าง high class tanker นะครับ ดี ตัวนี้ดีนะฮะ ร่างต่อไปครับเป็นร่าง Evo นั่นเองนะครับ ร่าง Evo เนี่ยจะอยู่ในระดับ Celestial นะครับ และอันนี้เป็นเลเวลเจ็ดสิบ เงินในการวางนะครับ แปดร้อยห้าสิบ มาดูซิเป็นยังไงครับ ปึ๊บ นี่เลยครับ เมื่อเราวางปุ๊บ โอ้โห เป็น Full เอ โอ อี ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูโมเดลกันก่อนละกัน โมเดลก็จะเป็น Shadow เหมือนกับ e g r i s เลยนะฮะ ประมาณนี้ ดูซิโจมตีเป็น Full เอ โอ อี และไฮบริดหรือเปล่า เหมือนจะไฮบริดด้วยนะครับ โอ้โห วางปุ๊บไฮบริดเลย Full เอ โอ อี เลย และตีติดกระดูกหักด้วยนะครับ โคตรแจ่มคุณผู้ชมตัวนี้ อัปเกรดได้ถึง เจ็ด ขั้นด้วยกันนะครับ อันนี้คือขั้นแรกนะครับ ขั้นศูนย์ damage อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ระยะ ยี่สิบ เอส พี เอ เจ็ด วิ อัปเกรดหนึ่ง damage หกหมื่นหกพัน ระยะ ยี่สิบ เอส พี เอ เจ็ด วิ อัปเกรดสอง damage เก้าหมื่นหนึ่งพัน ระยะ ยี่สิบสองจุดห้า เอส พี เอ เจ็ด วิ เอาจริงๆนะ เรื่องระยะไม่ได้กว้างนะคุณผู้ชม เรียกว่าค่อนข้างเล็กเลยนะฮะ วงเล็กมากเนี่ยดูดิ วงเล็กมากเลยนะ แต่ดีตรงที่มันเป็น full นี่แหละนะครับ ในอัปเกรดสามนะครับ จะมี skill ใหม่ชื่อว่า Stampede นะครับ
Stampede.
skill นี้แปลว่าอะไรไม่รู้ อัปเกรดเลยครับ อัปเกรดสามนะครับ เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีจาก full เป็นลายนะครับ แบบนี้ ดูสิเป็นยังไงเอ่ย เป็นการพุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็โจมตีเป็นลายนั่นเองนะครับ พุ่งเข้าไปสิ บึ้ม ประมาณนี้ พุ่งไม่ชนนะครับ ในขั้นนี้นะครับ ยังตีไฮบริดเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนรูปแบบเป็นลาย และกระดูกหักเหมือนเดิมด้วยนะครับ ขั้นนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ระยะ สามสิบ เอส พี เอ หก วินะครับ อัปเกรดสี่ครับ damage แสนหกนะครับ ระยะ สามสิบ เอส พี เอ หก วิ อัปเกรดห้าครับ damage สองแสนแล้วนะ โคตรดี ตึงอยู่นะเนี่ย แล้วก็ระยะ สามสิบห้า นะครับ เอส พี เอ หก วิ ในอัปเกรดหกนะครับ จะมี skill ใหม่ชื่อว่า Spike Rush นะครับคุณผู้ชม นี่เลยครับ การโจมตีเป็นแบบนี้ เป็นการอ่า แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาขวานจามลงพื้นนะครับ แล้วก็สร้าง wave เป็นคลื่นออกมาเป็นแสงสีฟ้าๆนะครับ เป็น wave ฟ้าๆประมาณนี้เลยนะฮะ ในขั้นนี้ครับรูปแบบการโจมตีเป็นลาย เอ โอ อี เหมือนเดิม ไฮบริดเหมือนเดิม กระดูกหักเปราะแปะเหมือนเดิมด้วยนะครับ แต่ damage โหดกว่าเดิม สองแสนเจ็ดหมื่น แล้วนะครับ ระยะ สี่สิบ เอส พี เอ หก วิ อัปเกรดสุดท้ายครับ อัปเกรดเจ็ด damage สามแสนแปดหมื่น นะฮะคุณผู้ชม ระยะ สี่สิบ เอส พี เอ หก วินั่นเองนะครับ โหดนะเนี่ย แกก็โหดอยู่นะเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะคุณผู้ชม skill ดีคือแบบเป็นไฮบริดตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับตัวนี้ดีมากเลยนะครับดูซิว่าวางได้เท่าไหร่วางไปแล้วหนึ่งต่อไปสองต่อไปสามต่อไปวางได้ทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับถือว่าวางได้เยอะอยู่นะครับ buff ที่เหมาะสำหรับตัวนี้นั่นก็คือ buff Overlord All Seeing และ buff รุ้งอื่นๆก็เหมาะหมดแหละจริงๆนะแต่ว่าเหมาะสุดก็มีประมาณนี้แหละคุณผู้ชม <laughs> ก็ตามนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่าถ้าชอบฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆรู้มือกันอยู่ฝากกันกด sub ด้วยนะครับและใช่ครับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ